สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผี ช่องของเด็กผีสายอวย วันนี้อวยไม่ออกเพื่อนๆวันนี้อวยไม่ออกนะครับ หลังเกมครับ หลังเกมที่ คาบ้าน คาบ้าน คาบ้านอีกแล้วครับ 3-0นะครับ หลังเกมแมนยูบอร์นมัธนะครับ ก็แน่นอนมันเป็นอะไรที่โดยส่วนตัวนะ ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีเลยแม้แต่อย่างเดียว การจัดตัว การเล่นของผู้เล่นแต่ละคน โดยส่วนตัวผมเองนะครับ ผมมองว่าไม่ดีสักอย่าง วันนี้คือไม่เข้าล็อกไม่ลงล็อกของรูเบน อโมริมไม่นักเตะไม่เข้าฟอร์ม เยอะเกินไป แล้วมันทำให้ทีมของเราครับผลงานออกมาได้ค่อนข้างแย่ ก่อนอื่นครับก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับรบกวนเพื่อนๆที่ผ่านทางมานะครับ กดติดตามนะครับ ผมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ใครชื่นชอบเรากดไลค์ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมสำหรับใครที่ตอนนี้คือเรามีสองช่องทางในการติดตามเนาะนะครับ ถ้าเกิดใครอยู่ดูในแอปแดงนะครับ ไปตามในแอปดำได้ หรือใครที่ดูในแอปดำไปตามในแอปแดงได้นะครับ ก็ผมชื่อลิศครับนะครับลืมแนะนำตัวกันไป 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงกันก่อนนะครับ 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริง วันนี้รูเบน อโมริมได้จัดทีมค่อนข้างสำหรับตัวผมนะ <coughs> play safe พอสมควร play safe ในที่นี้หมายถึงรูเบน อโมริมน่าจะมองถึงความดุดันเป็นหลัก แต่ผลงานที่มันออกมามันไม่ดุดันเลยครับเพื่อนๆผู้รักษาประตูนะครับผมเป็นอันเดร โอนาน่าเนาะนะครับผมกลับมาเป็นตัวจริงนะ หลังจากที่บายินดีได้เป็นตัวจริงนะครับผมในเกมที่เราแพ้สเปอร์ เกมนี้โอนาน่าครับกลับมาเป็นตัวจริงสามเซนเตอร์มาไทเดลิกป่วยเนาะนะครับผมได้ยินข่าวว่าป่วย ก็เป็นทางแม็กไวนะครับผมแล้วก็ลิซาโนมาติเนสแล้วก็ฝั่งขวาเป็นมัสตราอุยเจ้ามัสตราอุยของเราครับ ส่วนนะครับตรงกลาง 2 คนวันนี้ใช้เป็นอูกาเต้จับคู่กับเมนูนะครับ ส่วนวิงแบ็กใช้มาลาเซียฝั่งซ้ายแล้วก็ <coughs> เดียโกดาโลฝั่งขวาตอนเริ่มเกมนะครับข้างหน้า 3 คนมีบูโน่แฟร์นันครับ มีทางอามัดเยโลนะครับผมแล้วก็หน้าเป้าเป็นรัชมุดห้อยหลุนเอ้ยไม่ใช่ หน้าเป้าเป็นเซิร์กซี่ครับโจโซเซิร์กซี่ รูปเกมที่ออกมาตั้งแต่ครึ่งแรกที่เราเห็นเลยนะเหมือนแมนยูมันคึกกว่า คึกตั้งแต่ครึ่งแรกนะครึ่งแรกคือเล่นดีประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้เล่นดีมาก การเข้าบอล การเข้าสกัดการต่อบอล ยังช้าอยู่ มีจังหวะหลายจังหวะครับที่แมนยูของเราสามารถเอาบอลไปเล่นในกรอบเขตโทษของคู่แข่งได้ แต่ทำได้ไม่ดีพอจบสกอร์ไม่ดีพอยิงนกตกปลาบ้างมีบูโน่ได้ยิง2ที3ทีไม่เข้า มี อามัดได้ซัดเหน่งๆเลยติดเซฟอะไรประมาณนั้น ในช่วงของเวลาครึ่งแรก จนกระทั่งลูกที่เราเสียประตูครับเป็นลูกเดิมๆ ที่เราบ่นในเกมที่เราเจอกับอาร์เซนอล ที่เราแพ้อาร์เซนอลเนาะ ลูก set piece ลูก set piece ที่เราแพ้อีกแล้ว คือมันเป็นจังหวะที่เขาเปิด ลูกฟรีคิกเข้ามาเนาะนะครับแล้วก็มีกองหลัง เข้ามาโฉบบอลเสยเข้าประตูไป ส่วนตัวนะ เซิร์กซีผิดเต็มๆคือแบบเขาพยายามดันเซิร์กซีออกอะ แต่ว่าเซิร์กซีมันไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยวะพอที่จะไปแบบเบียดเขาให้เขาโหม่งไม่ถนัดนู่นนี่นั่นอะเซิร์กซีน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ลูกนี้นะลูกที่เราเสียประตู ลูกแรกนะครับ ลูก2กับลูก3ลูก open play ที่ ไม่น่าเสียเหมือนกัน ไม่น่าเสียเหมือนกัน เซ็งครับเพื่อนๆ คือเอาง่ายๆลูกที่3ผมแทบจำไม่ได้ว่ามันยิงยังไงกับลูกที่2คือแบบ ตอนนั้นมันสลึมสลือมากคือแบบ เล่นได้น่าเบื่อมากคือแบบปกติอย่างเกมที่เราเจอกับสเปอร์ อย่างเกมที่เราก่อนหน้านี้นะครับผมที่เราเล่น 2-3 แมตช์ที่ผ่านมา คือเราโดนยิงขึ้นก่อนจริงนะครับแต่ด้วยรูปเกมด้วยทรงเกมอ่ะ มันเหมือนว่าแมนยูมันจะพร้อมกลับมาได้ตลอดเวลาเลยแต่มันไม่ใช่วันนี้ ยิ่งดู นะ ยิ่งเหมือนนักเตะแม่ง แบบออกทะเลไปไกลเลยอ่ะ ยิ่งเล่นยิ่งแย่ยิ่งเล่นยิ่งแย่คือวันนี้เลยสำหรับผมนะ ผมไม่รู้หรอกแท็กติกมันเป็นยังไงผมไม่รู้หรอกว่า เขาเล่นยังไงกัน แต่ด้วยความรู้สึกส่วนตัว ยิ่งดูยิ่งรู้สึกแบบหดหู่ ใช่ไม่รู้เหมือนกันยิ่งดูยิ่งรู้สึกหดหู่เหมือนกับแมนยู กลับมาไม่ได้กลับมาในรูปเกมของตัวเองไม่ได้ยิ่งดูยิ่งเข้าทางเขายิ่งดูยิ่งเข้าทางเขา เหมือนกับเราเลี้ยงไปติดเราส่งไปติดเราเร่งจังหวะไปติดติดทุกอย่าง ในเกมนี้ เหมือนที่ผมพูดครับ ยิ่งดูยิ่งหดหู่ส่วนตัวสำรองที่โดนเปลี่ยนลงมาครับ อย่าง เลนี่โยโรลงมาก็มีข้อผิดพลาด ลงมาก็มีข้อผิดพลาด แต่ก็มีลูกจ่ายสวยๆอยู่นะครับสำหรับเลนี่โยโรแล้วก็ขยับ ใครนะขยับมาสราอุยไปเล่นฝั่งวิงแบ็กฝั่งขวา การขึ้นเกมก็ง่ายขึ้นนะครับผมการพาบอลขึ้นหน้าง่ายขึ้น สำหรับมาสราอุยในฝั่งขวานะครับ ส่วนดาโลขยับไปซ้ายก็มีจังหวะแบบ ได้ตัดเข้าซ้ายแล้วยิงอ่ะแต่ก็เหมือนเดิมครับดาโลยิงไปไหนไม่รู้ นะครับ อย่างที่พูดไปครับ ยิ่งดูยิ่งหดหู่เหมือนแม่งมันจะ drop ลงยังไงก็ไม่รู้ทั้งเกมเลย ตอนเริ่มเกมมาแบบโอ้โหสปิริตสูงมากพลังงานแบบดีมาก แต่ว่ายิ่งเล่นน่ะมันยิ่งแบบกราฟมันยิ่งถอยลงถอยลงถอยลงอ่ะ สำหรับผมนะ ตัวสำรองเปลี่ยนลงมาก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ ก็ นี่แหละคือหลังเกมของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหน คิดเห็นอย่างไร ลองคอมเมนต์กันหน่อย คอมเมนต์บอกผมที เพื่อนๆคนไหนคิดเห็นเหมือนกันลองคอมเมนต์บอกกันครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนคิดเห็นไม่เหมือนกันลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย นะครับ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับวันนี้หลังเกมแมนยูบอร์นมัธคลิปที่แล้วอันนี้พูดถึงหน่อยคลิปที่แล้วมีคนบอกว่าเสียงเบา ขอโทษเพื่อนๆด้วยไมค์มันไม่บันทึกไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะโอเคนะครับ ขอบคุณที่ ติชมคลิปเราแล้วกันนะครับสำหรับ คุณอะไรไม่รู้นะครับ ผมอ่านไม่ออก <laughs> ขอบคุณครับนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ผ่านทางมานะครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเรากดไลค์ครับ ก็ passion หลังเกมของผมประมาณนี้ สวัสดีครับ